น้องแดงนะคะ ก็ ดีใจมากเลยที่พี่แอลมาจัดงานวันเกิดที่ห้องเพลงธัญนันท์เพราะเมื่อปีที่แล้วก็จัดเหมือนกันไปครั้งหนึ่งนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่แอลมีสุขภาพแข็งแรงที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพนะคะ เพราะเราสวกันแล้วเนาะต้องรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็รวยรวยอยู่แล้ว สวยๆ รวยๆ เฮงๆ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้ค่ะว่ามีสมาชิกของเราซึ่งอยู่ไกลมาก มางานวันเกิดพี่แอลด้วยวันนี้ ซึ่งเป็นวันเกิดของพี่เขาด้วยชื่อพี่หญิงนะคะ เสื้อสีขาวนะคะ เชิญทางนี้นิดนึงนะคะ เชิญทางนี้นิดนึงค่ะ เชิญเชิญมายืนกับพี่แอลนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ยินดีและดีใจนะคะ ที่ได้มาร่วมงานกันแล้ววันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่อีกคนหนึ่งนะคะ ก็ขอให้พี่มีพี่หญิงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดไว้ก็ขอให้สำเร็จนะคะ Happy birthday to you เค้กนี้อภินันทนาการหนึ่งก้อนจากร้านเพลงธัญนันท์ให้พี่แอลนะคะ แล้วก็จากพ่อประสิทธิ์อีกหนึ่งก้อนนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวทานเค้กกันนะคะ